ในเมื่อวรวุฒิศรีสุภาเองผลงานกำลังดีทำไมจะต้องเอากวินธรรมสัจจานันท์มาอีก สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่คุยทศเวลากับผมทศพล รัตนะนะครับ คุยทศเวลาใน EP นี้มาพูดถึงเรื่องของทีมการท่าเรือกันหน่อยนะครับอย่างที่หลายๆคนได้ทราบกันแล้วครับว่าการท่าเรือนั้นตอนนี้ได้สิทธิ์ไปเล่น AFC Champions League ในรอบแบ่งกลุ่มแล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีก่อนนะครับสำหรับแฟนๆท่าเรือหลายๆคนรอคอยมานานนะครับในการไปเล่นฟุตบอลถ้วยเอเชียนะครับซึ่งได้เข้าไปเล่นในรอบแบ่งกลุ่มสักทีหลังจากที่เมื่อ ซีซั่นจะบอกว่าซีซั่นที่แล้วก็ไม่ใช่สิซีซั่นนี้นี่แหละต้นซีซั่นน่ะพวกเขาเองมีโอกาสได้เล่นในรอบคัดเลือกนะครับแต่ว่าไปพลาดท่าแพ้เซเลนกอสคาบ้านเลย1-0 แต่ว่าคราวนี้การท่าเรือ FC ทำสำเร็จแล้วนะครับแล้วก็ได้ไปเล่น AFC Champions League แล้วก็เข้าไปสู่รอบแบ่งกลุ่มซะด้วยนะครับซึ่งมาดามแป้งคุณนวลพรรณ ล่ำซำเองก็บอกว่าฟ้าหลังฝนมันสวยงามเสมอแล้วครับตั้งแต่เปลี่ยนโค้ชมาเป็นโค้ชอู๊ดในตอนนี้ชนะไป10นัดรวดผลงานทีมก็ดีขึ้นแล้วล่าสุดก็ไป AFC Champions League เรียบร้อยแล้วทุกอย่างกำลังสดใสเลยครับแต่มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้แฟนท่าเรือรู้สึกตังหงิดตังหงิดใจว่าทำไมการเล่นใน AFC Champions League ถึงไม่ได้ใช้ PAT Stadium ครับ การที่จะเล่นใน AFC Champions League เนี่ยเรื่องของสนามนั้นเป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับต้องได้รับการผ่านมาตรฐานของ AFC แฟนๆท่าเรือหลายคนตกใจครับว่าเอ๊ะทำไม หลังจากที่การท่าเรือได้สิทธิ์เล่น AFC Champions League แล้วมาดามแป้งประกาศว่า ทีมการท่าเรือ FC ในการเล่น AFC Champions League ในซีซั่นที่จะถึงนี้หรือว่าซีซั่นหน้าซึ่งจะเตะกันในช่วงเดือนเมษายน ในปี 2021 นะครับทางด้านมาดามแป้งบอกว่าจะใช้ราชมังคลากีฬาสถานเป็นรังเหย้าแฟนๆการท่าเรือบอกเอ๊ะทำไมคุณถึงไม่ใช้ PAT Stadium ในเมื่อก่อนหน้านี้ในการเล่นกับเซเลเนกอสก็เคยใช้ PAT Stadium นั่นเป็นรายการเดียวกันนี่ AFC นี่ ผมมีคำตอบครับ เรื่องของเรื่องก็คือในการเล่นรอบคัดเลือกของ AFC Champions League นั้น พวกเขาสามารถใช้รังเหย้าเป็น PAT Stadium ได้เนื่องจากว่ามาตรฐานของไฟนั้นถูกกำหนดไว้ที่ 1,200 ลักเท่านั้นซึ่งทางด้านของการท่าเรือเองและก็สโมสรในไทยลีกเองผ่านมาตรฐานตรงนี้นะครับในเรื่องของไฟรวมไปถึงเรื่องสาธารณูปโภคอื่นๆนั้นผ่านในการเล่นแค่รอบคัดเลือกนะครับแต่ว่ารอบแบ่งกลุ่ม AFC หยุมหยิมมากครับกฎต่างๆมันมีเพิ่มเติมเยอะแยะขึ้นมากมายไฟจาก 1,200 AFC บอกไม่พอแล้วครับขอเป็นไฟสัก 1,800 แล้วกันโอ้โหแบบนี้ไฟ 1,800 นี่ก็ต้องไปเพิ่มกันเต็มที่เลยนอกจากไฟ 1,800 แฟนๆได้เลยบอกเฮ้ยมาดามจัดให้ได้นะไฟ 1,800 ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่สิ่งอื่นๆสิครับที่มันตามมานอกจากเรื่องของไฟ 1,800 ลักที่สโมสรจะต้องเตรียมแล้ว ยังมีเรื่องของสาธารณูปโภคต่างๆ ห้องพักนักกีฬาทีมเหย้าทีมเยือน ห้องพักผู้ตัดสิน บริเวณรอบสนาม ขอบสนาม area zone ต่างๆ ซึ่งมันยิบย่อยมาก และแฟนๆการท่าเรือหลายคนเองก็น่าจะทราบดีนะครับว่า ข้อจำกัดของสนามแพทสเตเดียมคือมันไม่สามารถจะขยายออกไปได้นะครับ แล้วก็จะ ผมเองในฐานะสื่อมวลชนเองได้เข้าไปดูเกมในแพทสเตเดียมเอง บางมุมของโซนที่นั่งสื่อมวลชนเองยังโดนบังด้วยห้อง VIP เลย มันมีเขาเรียกว่า ไม่อำนวยให้กับการแข่งขันระดับใหญ่ในระดับ AFC ซึ่งตามข้อกำหนด AFC นะครับไม่ใช่ว่าแพทสเตเดียมไม่ดี ผมว่าแพทสเตเดียมเนี่ยมันคือฟุตบอลสเตเดียมที่ผมรู้สึกว่ามันได้บรรยากาศมากๆ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้มาตรฐานที่ AFC ต้องการเท่านั้นเองนะครับแฟนท่าเรือไม่ต้องน้อยใจนะครับการที่มาดามแป้งนั้นเลือกไปใช้ราชมังมาดามให้ข้อสังเกตแบบนี้ครับว่า ไปเล่นที่ราชมังเนี่ยแน่นอนสนามมันใหญ่ขึ้นครับแล้วถ้าเกิดว่าเต็มความจุ 100 คนเท่ากับว่าแฟนท่าเรือจะไปกันได้เยอะเลย ไปเชียร์ครั้งแรกของการท่าเรือใน AFC Champions League ยุคมาดามแป้งกัน ไปกันเยอะๆ ความจุมันเยอะขึ้น ไปสร้างราชมังให้เป็นนรกทีมเยือน เหมือนกับแพทสเตเดียมให้ได้นี่ครับนี่คือมาดามแป้งบอกเฮ้ยสนามมันใหญ่ คุณจะได้ไปกันเยอะๆรวมไปถึงเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกไม่ต้องมีกังวลปัญหาเรื่องที่จอดรถเรื่องอะไรทุกอย่างมันพร้อมจะอำนวยความสะดวกได้อย่างเต็มที่ หรือถ้าเกิดว่าเข้าไม่ได้ 100% 50% ของราชมังก็ยังเยอะกว่าแพทสเตเดียมอยู่ดีมาดามแป้งบอกว่าขอให้สบายใจได้ เมื่อเราไปเล่นในสนามใหญ่ขึ้นแล้ว รายการใหญ่ขึ้นแล้ว อยากให้แฟนท่าเรือนั้นตามไปให้ความอบอุ่นกับทั้งมาดามและทั้งสโมสรให้ได้มากที่สุด เพราะฉะนั้นแฟนท่าเรือครับผมเชื่อว่าพวกคุณนั้นพร้อมจะ support ทีมของคุณอย่างแน่นอน เพียงแต่ว่าณนาทีนี้อาจจะไม่ถูกใจของพวกคุณ 100% เนื่องจากไม่ได้เล่นที่แพทสเตเดียมแต่ เชื่อเถอะครับ ถ้าเกิดว่าสนับสนุนท่าเรือต่อไปแบบนี้เรื่อยๆ สร้างมิตรภาพที่ดีไม่สร้างปัญหาให้มาดามแป้งต้องเหนื่อยอกเหนื่อยใจ ผมเชื่อว่าสักวันหนึ่ง มาดามแป้งพร้อมจะพัฒนาตรงแพทสเตเดียมหรือว่าสนาม โซนอื่นๆที่มันใกล้กับตรงนั้น และก็สะดวกกับแฟนท่าเรือ เพื่อรองรับการแข่งขันในระดับใหญ่ขึ้นของการท่าเรือ เพราะผมบอกได้เลยว่าณนาทีนี้การเสริมทีมของมาดามแป้งนั้น มันใหญ่เหลือเกินครับ การท่าเรือเองไม่ได้ทีมที่มองแค่ในประเทศอีกแล้วนะครับ ส่วนอีกหนึ่งประเด็นหนึ่งที่หลายๆคนตั้งข้อสังเกตกันไว้ว่า เอ๊ะแล้วมาดามแป้งก็พูดไปถึงตองกวินธรรมสัจจานันท์ด้วยเหมือนกันว่าเอ๊ะถ้าตองดูไลฟ์อยู่เนี่ยก็อยากจะชวนมาร่วมทีม หลายๆคนเองบอกว่าในเมื่อวรวุฒิศรีสุภาเองผลงานกำลังดีทำไมจะต้องเอากวินธรรมสัจจานันท์มาอีก ผมตั้งข้อสังเกตแบบนี้แล้วกันนะครับ ผมเองก็ไม่ได้อยากจะคิดแทนมาดามแป้งอะไรขนาดนั้น แต่ว่าก็ตั้งข้อสังเกตแล้วก็พูดคุยแลกเปลี่ยนกันอย่างที่บอกกันไว้ก็คือ คุยทดเวลานั้นเป็นพื้นที่ปลอดภัยในการพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนเรื่องของฟุตบอลนะครับ ในเรื่องของการนำตองกวินธรรมสัจจานันท์เข้ามาสู่แพทสเตเดียมนั้นผมเห็นว่าโอเคแหละ มันอาจจะ วรวุฒิศรีสุภาเองซึ่งฟอร์มกำลังดีอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขากำลังฟอร์มดีอยู่นะเขาทีมไม่เชื่อมั่นในตัวเขาเหรอเขาอาจจะคิดแบบนี้ได้แต่ในฐานะมืออาชีพผมเชื่อว่าวรวุฒิเองพร้อมจะสู้เพื่อตำแหน่งตัวจริง และอยากให้แฟนบอลนั้นช่วยกันหนุนหลังวรวุฒิครับว่าถ้าเขาฟอร์มดีเขาอาจจะเบียดตัวจริงแทนที่ของตองกวินซึ่งณตอนนี้ยังไม่มานะครับถ้ามาจริงๆเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าตองกวินอาจจะหลุดไปเป็นมือสองก็ได้ถ้าวรวุฒิศรีสุภาฟอร์มนิ่งขนาดนี้อยากให้แฟนๆการท่าเรือหรือว่าแฟนบอลลองคิดกลับไปในช่วงต้นฤดูกาลครับในช่วงที่วรวุฒิพลาด แล้วมาดามแป้งเองไม่ได้ไปเล่นรอบต่อไปในเกมที่เจอกับเซเรเนกอสแน่นอนทีมเองไม่อยากจะเจออะไรแบบนั้นต้องการประตูมือดีเข้ามาอย่างน้อยๆเนี่ยเข้ามาช่วยกดดันเพื่อให้การแข่งขันในตำแหน่งมือหนึ่งของทีมมัน แข็งแกร่งขึ้นมีการขับเคี่ยวกันมากขึ้นให้นักเตะนั้นกระตุ้น ขึ้นไปเพื่อรีดฟอร์มสูงสุดออกมาให้ได้ มันจะส่งผลดีครับแน่นอนถ้าตองกวินมาส่งผลดีกับการท่าเรืออย่างแน่นอนพวกเขามีตัวระดับเกรดเอเชียเกรดทีมชาติเข้ามาสู่ทีมและมันจะส่งผลดีกับตัววรวุฒิศรีสุภาเองด้วยเนื่องจากตัวเขาเองจะได้พัฒนาตัวเองได้ซ้อมกับระดับกวินได้ซ้อมกับระดับตัวท็อปของทีมชาติดีไม่ดีวรวุฒิศรีสุภาเองอาจจะยึดมือหนึ่งทีมชาติไทย ในอนาคตก็ได้นะครับถ้าได้ร่วมซ้อมกับทีมในระดับที่ สูงขึ้นกว่านี้ผมเชื่อว่าตัวเขาเองทำได้และพร้อมจะพัฒนาตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นให้กำลังใจนะครับทั้งเรื่องของสนามแข่งขันและเรื่องของผู้รักษาประตูที่ว่ากันว่าจะมีประตูระดับตองกวินเข้ามาสู่ทีม คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรแลกเปลี่ยนกันได้นะครับนี่คือพื้นที่ปลอดภัยในคุยทดเวลากับผมทศพลรัตนะนะครับฝากติดตามไว้ด้วยกับเพจ Sport Bar นะครับใครที่ดูทาง Facebook ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครที่ดูผ่านทาง YouTube ก็กด Subscribe ให้กับช่องของ Sport Bar เราด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ